ข่าวดีเพื่อนๆที่มีเครดิตเพียงแค่ 1 หรือ 2 เดือนยังไม่ถึงปี มาซื้อรถยนต์ที่โชว์รูมตี๋รถสวย ลูกค้าจะได้ฟรีดาวน์กันไปเลย เมื่อก่อนนี้เพื่อนๆเคยเจอปัญหานี้บ้างไหมถ้าเพื่อนๆมีเครดิตแค่เดือนหรือ 2 เดือน แล้วไปเช่าซื้อรถยนต์เพื่อนๆจะต้องโดนดาวน์ 20 ถึง 30% ปัญหานี้หมดไปแล้วณตอนนี้ถ้าเพื่อนๆมาซื้อรถยนต์ที่โชว์รูมตี๋รถสวย เพราะมีสถาบันการเงินหนึ่งมั่นใจในคุณภาพรถยนต์ของโชว์รูมตี๋รถสวย และต้องการทดสอบกลุ่มลูกค้า ซึ่งมีเครดิตเพียงแค่ 1 เดือนหรือ 2 เดือน ว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าในระยะยาว จะเป็นกลุ่มที่ดีหรือไม่ จึงกล้าที่จะปล่อยกลุ่มลูกค้านี้ถึง 100% เพื่อเป็นการทดสอบกลุ่มลูกค้าว่าถ้ากลุ่มลูกค้านี้ปล่อยหนี้สินไปแล้วเป็นหนี้สินที่ดี สถาบันการเงินนี้ก็จะปล่อยกันยาวๆไปเลย แต่ถ้าพิสูจน์ว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มที่มีเครดิตเดือนหรือ 2 เดือน เป็นกลุ่มที่ไม่ work สถาบันการเงินนี้ก็จะยุติการปล่อยหนี้สินในกลุ่มนี้ โครงการนี้เป็นโครงการแค่ระยะสั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่มีเครดิตเพียงแค่ 1 หรือ 2 เดือน รีบเข้ามาเลยนะครับ เพื่อนๆที่มาซื้อรถยนต์ที่โชว์รูมตี๋รถสวยแล้ว ถ้ามีเครดิตเพียงแค่ 1 หรือ 2 เดือน นอกจากจะได้รถฟรีดาวน์ไปแล้ว ยังได้รับประกันอีก 6 ข้อเต็มๆ ข้อ 1 ไปพิสูจน์ว่ารถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแม้กระทั่งไมล์ไม่แท้เอามาคืน ข้อ 2 รับประกันเครื่องยนต์ ระบบเบรกกล่อง ECU 2 ปีหรือ 20,000 โล ซ่อมศูนย์กันไปเลย ข้อ 3 รับประกันเกียร์ทั้งระบบ 2 ปีหรือ 20,000 โล ซ่อมศูนย์กันไปเลย ข้อ 4 ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง 1 ปี ข้อ 5 ถ้ารถท่านเสียในอายุรับประกัน รับเงินชดเชยกันไปเลย ข้อ 6 จองฟรี จัดไฟแนนซ์ฟรี ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีกันไปเลย เพื่อนๆที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว แม้กระทั่งอยู่ต่างจังหวัดก็ตาม ถ้าอยากจะออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวย ฝากเบอร์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กด Subscribe และกดกระดิ่งใน YouTube กดติดตามและกดแชร์ในเพจ Facebook ผมเฮียตีจะนำความรู้ดีๆนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันตลอดเวลา สวัสดีครับ